สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เอฟ ท่านนะครับหน้าช่อง TikTok Facebook และรวมไปถึงแฟนเพจผมด้วยแล้วกันนะครับกลับมาพบกับไฮไลท์ของเดอะกานต์อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ใครได้ตามไปทางหน้าช่องนะครับหรือว่าทางด้านในครอบครัวนะครับสำหรับตัวนี้กับช่วยโครงการก็ถือว่าสดชื่นกันไปนะครับวันนี้ก็มีนำมาฝากอีก หก คู่นะครับรวมถึงที่สูงแรก สาม ตัวแล้วก็ตัวนี้นั่นเองนะครับคู่แรกมาดูทางด้านของดามสตัดนะครับเจอทางด้านโบคุมนะครับคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างดามสตัดได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านโบโลญญากับลาซิโอนะครับสำหรับคู่นี้ขอมองไปที่กำแพงสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นทางด้านลาสปามัสนะครับเจอทางด้านของแอตเลมาดริดนะครับคู่นี้ก็ให้มองมาทางด้านของแอตมาดริดได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สี่เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเจอทางด้านของมงเปเย่คู่นี้ก็มองไปที่เจ้าบ้านอย่างปารีสได้เลยนะครับและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่ห้านะครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเจอทางด้านของลีดยูไนเต็ดคู่นี้ก็มองไปที่เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์แล้วมองไปที่กำแพงสูงเต็มเวลาได้เลยนะครับและคู่สุดท้ายนะครับแต่ไม่ท้ายสุดเป็นทางด้านของปอโต้นะครับเปิดบ้านเจอทางด้านของเอสริลนะครับคู่นี้ก็มองไปที่เจ้าบ้านอย่างปอโต้และติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับอ่านะครับสามตัวที่สูงแรกนะครับตัวแรกให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างดามสัตว์นะครับตัวที่สองเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับและตัวสุดท้ายตัวที่สามเป็นทางด้านของ เอฟ ซี ปอโต้นะครับและสำหรับตัวเน้นห้าดาวของรายการนี้ขอมอบให้ไปทางด้านของเลสเตอร์หรือว่าจิ้งจอกสยามของเราเนี่ยนะครับอ่ะตามนี้เลยเลยนะครับสำหรับวันนี้ในการบ้าบอลหรือว่าให้ดาวของรายการต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ